เมื่อชายชราสอนการจัดการสากล สอนความลับของความร่ำรวย เสียงอ่านหนังสือ เฮียสอนหาเงิน ประพันธ์โดย ชายกิตติคุณาภรณ์ คำนำ หนังสือเล่มนี้ถูกปล่อยทิ้งบนโต๊ะทำงานของผมมานานกว่าสองเดือนเห็นจะได้ ทั้งทั้งที่ผมได้ตรวจทานต้นฉบับและเขียนคำนำเสร็จเรียบร้อยไปตั้งนานแล้ว แต่เอ๊ะ ทำไม มันเกิดความรู้สึกบางอย่างในใจ ว่าหนังสือเล่มนี้ยังไม่ลงตัว ขืนจัดพิมพ์และออกมาวางขายตามร้านหนังสือ รับรองได้ว่าเจ๊งแน่นอน ผมปล่อยความรู้สึกนี้ไว้ให้ผ่านเลยไปตามกาลเวลา แต่ก็ไม่เคยลืมเลยว่า ยังมีหนังสือเรื่องเฮียสอนหาเงินค้างอยู่ที่โต๊ะทำงานของผมอีกหนึ่งเล่ม ซึ่งเมื่อวานผมเหลือบไปเห็นว่ามีฝุ่นจับเครอะพอสมควร และก็ได้แต่คิดในใจว่า เมื่อไรผมถึงจะได้คำตอบต่อสารที่จะส่งผ่านไปยังท่านให้ท่านเข้าใจได้ว่า ผมเขียนหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาทำไม แรงบันดาลใจในการเขียนหนังสือเล่มนี้ขึ้นมา เป็นเรื่องที่มหัศจรรย์ครับ คือณขณะที่ผมกำลังดำเนินธุรกิจไปเรื่อยๆ ผ่านปัญหาและอุปสรรคในเส้นทางธุรกิจมากมาย ผมกลับพบภูตผีปีศาจในตัวเอง ซึ่งคอยเล่นงานผม ไม่ให้ผมได้ทำธุรกิจสำเร็จ มันคอยเล่นงานให้ผมร้อนรนและสับสน ต่อทางเลือกตลอดเวลา จนมาในระยะหลัง ผมเริ่มรู้จักกับภูตผีปีศาจตนนี้ได้ดีขึ้น ผมจึงหาวิธีในการจัดการกับมัน มันเป็นวิธีที่มีการต่อสู้กันอย่างดุเดือดและรุนแรง จนถึงขั้นเรียกได้ว่า มีการแตกหักกันไปฝ่ายหนึ่ง ผลของการต่อสู้ ผมกลับพบว่าภูตผีปีศาจมันไม่มีจริง มันเป็นแค่เพียงภาพลวงตาเท่านั้น จริงๆแล้ว ผมเพิ่งมารู้ว่า ภูตผีปีศาจที่แท้มันก็คือความโลภ ความอยากได้ อยากมี และก็อยากเป็นของตัวผมเอง ไอ้ความอยากทั้งหลายเนี่ย มันได้สร้างภาพลวงตา และภาพลวงตานี้ก็ถูกสร้างมาจากสติปัญญาที่สุดแสนจะห่วยของผม ผมไม่น่าเลย ผมไม่น่าเลย ทำไมผมจึงไม่เข้าใจ ว่าการใช้ชีวิตหรือแม้แต่การทำธุรกิจให้สำเร็จเป็นเรื่องที่ต้องอาศัยความดีงามของมนุษย์ ความดีงามของสติปัญญา ไม่ใช่อาศัยชั้นเชิงหรือกลยุทธ์การจัดการใดๆ ที่ลอกเลียนแบบมาจากครูผู้สอนหรือตำราเล่มใด ท้องฟ้ามืดครึ้มอีกแล้วครับในยามนี้ เป็นไปได้หรือเปล่า ว่าผม และใครๆ จะสร้างความสำเร็จให้เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ได้ ผ่านความเข้าใจตนเอง ผ่านการพึ่งพิงตัวเอง ผ่านการเป็นพระเจ้าได้ที่ตัวเอง ชาย กิตติคุณาภรณ์ คำนำครั้งที่หนึ่ง เฮียสอนหาเงินเล่มนี้ เป็นหนังสือในชุดชายชราสอนการจัดการสากล มันออกจะดูแปลกมากสำหรับผู้อ่านหลายๆท่าน ที่เผอิญหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเปิดอ่านดู และพบว่า ข้อเขียนคล้ายกับเป็นนวนิยายเรื่องสั้นที่ผมเองนั้นได้เขียนเล่าและถ่ายทอดเรื่องราวที่ชวนให้คิดต่อเหตุการณ์ต่างๆแบบชนิดที่ว่าทุกท่านต้องตั้งคำถามถามผมว่าทั้งหมดของหนังสือเล่มนี้เป็นเรื่องจริงหรือเปล่า เรื่องสั้นที่ท่านได้อ่านในหนังสือเล่มนี้ ถ้าจะว่าไปแล้ว มันก็คือประสบการณ์การใช้ชีวิต บนเส้นทางของการแสวงหาความร่ำรวย ว่าตัวผมเองนั้น จะต้องมีเงินให้ได้ โดยผมไม่รู้ว่า จะมีเงินให้ได้จากทางใด นอกจากทางธุรกิจ และนับจากวันนั้นจนมาถึงวันนี้ ก็เกือบสิบปีได้แล้ว ที่ผมได้ตรากตรำถลำและก้าวผ่านเข้าไปสู่อาณาจักร อาณาจักรหนึ่ง มันเป็นอาณาจักร ที่ถ้าหากผมไม่กระเสือกกระสนว่าจะรวยให้ได้ ผมคงไม่มีสิทธิ์ที่จะรู้เรื่องที่ผมเขียนถ่ายทอดออกมาในหนังสือเล่มนี้ได้ ซึ่งเรื่องราวทั้งหมด มันช่างน่าอัศจรรย์ สุดที่จะบรรยายให้ท่านได้เข้าใจได้แบบตรงไปตรงมา มันเป็นเรื่องราวที่ท่านจำเป็นจะต้องตีความเพื่อหาปริศนาลายแทงขุมทรัพย์ที่ซ่อนตัวอยู่ภายในสติปัญญาของตัวท่านเอง บางเรื่องอ่านแล้วงง ต้องอ่านซ้ำ บางเรื่องอ่านแล้วก็เกิดความคิดที่คล้อยตามไป บางเรื่องอาจสร้างให้เกิดจินตนาการกับสิ่งที่ท่านเองก็คาดไม่ถึง แต่จะเกิดอรรถรสอย่างไรก็แล้วแต่ ผมยังคงยืนยันข้อเขียนทั้งหมดในหนังสือเล่มนี้ว่า เป็นวิทยาศาสตร์ เป็นความจริงที่พิสูจน์ได้ เพียงแต่การพิสูจน์ให้เห็นข้อเท็จจริงนั้นจำเป็นต้องใช้เรื่องราวของจิต จิตที่ต้องทำการฝึกฝนเพื่อสร้างปัญญา อันจะใช้เพื่อการรู้แจ้งแทงตลอด ต่อความจริงทั้งมวลที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ ข้อเขียนยังมีลักษณะเด่นอีกตรงที่ว่า มุ่งนำเสนอแง่มุม แง่คิด เคล็ดลับ ความลับ เทคนิค วิธีที่มีต่อการใช้ชีวิตให้สมกับการเกิดมาเป็นปัจเจกชน ผู้ยิ่งใหญ่ ที่มีความหมายของชีวิต หล่อเลี้ยงการทำภารกิจทั้งในการทำงานและการดำเนินชีวิตให้สมบูรณ์ เพื่อว่าคนจะได้เดินทางถึงที่หมายได้เร็วขึ้น และเป็นอันจบภารกิจในชาตินี้ ที่ตัวเขาเองได้เข้าใจความลับที่ถูกซุกซ่อนอยู่ทั้งหมดแล้ว ความลับที่ซุกซ่อนอยู่คืออะไร มันอาจจะเป็นความเข้าใจที่เราไม่เคยคิดที่จะเข้าใจก็ได้ มันอาจจะเป็นเรื่องราวที่เรามองข้ามและไม่เคยให้ความสำคัญกับมันเลยก็ได้ มันอาจจะเป็นการปล่อยวางไม่ยึดถือและครอบครองสิ่งใด รวมถึงตัวเองก็ได้ มันอาจจะเป็นการขนเอารูปแบบวิธีคิดแบบเดิมๆออกจากสมองก็ได้ มันอาจจะเป็นการลืมไปก็ได้ ว่ามีตัวเราอยู่บนโลกใบนี้ และอีกมากมายนานับประการ ปิดท้ายคงบอกกับท่านได้ว่า หนังสือเล่มนี้อาจมีส่วนช่วยให้ท่านได้พบเจอตัวของท่านเอง และมันอาจจะมีส่วนสำคัญเป็นอย่างมาก ในการไขปริศนาของความสำเร็จที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ทั้งมวล ความสำเร็จเป็นเรื่องของความเข้าใจตัวเอง คุณงามความดีของหนังสือเล่มนี้ มอบให้แด่ แม่ที่จากไปไกล ชาย กิตติคุณาภรณ์